ฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวันค่ะ
ชื่อวานวันนี้จะถามเรื่องอะไรเอ่ย
เป็นความรักค่ะ
ความรักมีแฟนหรือโสดหรือคนคุย
เพิ่งเลิกกับแฟนค่ะ
เรื่องเลิกกับแฟนทำไมวันนี้คนเลิกกับแฟนเยอะจัง <laughs> เป็นวันอะไรเขาเนี่ย ฮัลโหล เรื่องเลิกกับแฟนอะคือจะดูความรักเรื่องอะไรอันหน้าเลยใช่ไหมไม่ถอยหลังแล้วใช่ไหม
<laughs> ถอยหลังค่ะ
เราจะถอยหลังอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
จะดูว่ายังไงต่อมาถามมา
อยากรู้ว่าแฟนที่เพิ่งเลิกกันไปอะค่ะจะได้กลับมาคืนดีกันไหมคะ
อยากรู้ว่าแฟนเพิ่งเลิกไปจะกลับมาคืนดีไหม แป๊บหนึ่งนะนึกถึงหน้าแฟนไปนะวันนะ
ค่ะ
เฮ้ยมีโอกาสอยู่นะ เลิกกันเรื่องอะไร
เออน่าจะเป็นเพราะว่าหนูงี่เง่าด้วยค่ะ
นั่นแน่แล้วเราลังเลได้ไหมเราลังเลคิดมากด้วยเราเป็นคนที่แบบว่าเอาใจนิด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 หน่อยหน่อยๆอ่ะไม่ได้ดั่งใจก็งอนน่ะ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่นะ เลิกกันวันนี้เหรอเลิกกันนานกี่ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ เลิกกันนานแล้วค่ะเริ่มได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ2 เดือนแล้วนึกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนวันนี้
<laughs>
<laughs> โอเค เห็นบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนก็เลยนึกว่าวันนี้โอเค2 เดือนแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะกลับไปคบกันอยู่นะครับ
ค่ะ
คบกันมานานยัง
ประมาณ3 ปีค่ะ
อืมมีโอกาสอยู่เพราะว่ามัน มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ความสัมพันธ์ตรงนั้นมันยังอยู่ครับคุยได้ถ้าเกิดเขาไม่มีใคร
มีแล้วค่ะ
มีแล้วถ้าเกิดมีแล้วก็น่าจะกลับมาแบบรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องนะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรายังจะรอเพื่อจะกลับมาแบบเดิมคือแบบแฟนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องรอนานนะ
อ๋อค่ะ
อืมอืม แล้วคิดจะหาคนใหม่ไหม
คิดค่ะ
หาคนใหม่ก็ได้นะถ้าเกิดคนอ้าวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวสอนวันแล้วกันไม่ได้สอนนี่บอกวันแล้วกันความรักเนี่ยครับ
ได้ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สวยงามก็จริงแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบแฟนเสมอไปนะครับถึงว่าอดีต
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยจริงไหมคือที่ผ่านมาเราอาจจะเลิกกันไปหรืออะไรไปมันก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนคุยได้คนรู้จักได้ถูกปะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดังนั้น ถ้าเกิดเขาไปแล้วแล้วเราคิดจะมีคนใหม่เนี่ยเราก็มองคนใหม่ไปเลยแล้วกันเนาะ
ได้
โอเคแล้วดูเรื่องคนใหม่ไหม จะได้คนใหม่เข้ามา
ดูเรื่อง
เมื่อไหร่
ดูเรื่องคนใหม่ก็ได้ค่ะใช่ค่ะได้ค่ะ
โอเค แต่ถ้าเกิดเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรเหมือนเดิมก็โอเคกับเขาเนาะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ยังติดต่อกันอยู่
ค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ไม่เหนื่อยจัง อืม คนใหม่ก็ยังไม่มีอ่ะวัน เหมือนกับใจเรากำลังผูกพันกับเรื่องเดิมอยู่อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยตรงนี้ไปได้มันก็จะมีเข้ามาเพราะใจเราอ่ะคิดแต่เรื่องคนเก่าอ่ะแม้กระทั่งคนคุยเข้ามาใหม่ๆก็จริงแต่มันมีเรื่องเก่าๆเข้ามาอยู่อ่ะเหมือนกับว่า ความรู้สึกความผูกพันมันไม่ใช่คนนี้ไม่เหมือนกันวันก็เลยตัดออก
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ก็เหมือนพวกหนูมีลูกกันแล้วด้วยอะค่ะ
เออ อือหืออือหือเหมือนกับว่าอ่ะมันไม่เหมือนกับคนก่อนอ่ะวันก็ตัดทิ้งเลยนะวันไม่สนใจด้วยจะคุยกันกี่วันกี่เดือนกี่ปีวันตัดออกเลย
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
นะครับนั่น ดังนั้นก็ตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าก็คือถ้าเกิดไอ้นี่ได้ก็ ปล่อยไปแล้วกัน ถ้าเกิดเขาเจอคนใหม่เนาะก็คือเราจะมีคนใหม่เราต้องลบอดีตออกก่อนแล้วเราค่อยหาใหม่ไม่งั้นมันจะเกิดความคิด
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนแฟนเก่ากูเลยมันไม่อย่างนี้เลยมันไม่อย่างนั้นเลยใช่ปะ ความรู้ความเห็นไม่ตรงกันเลยมันก็จะดูข้อบกพร่องฝ่ายข้างหน้าไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบว่าคิดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราเปิดออกไปปุ๊บเนี่ย คนใหม่เข้ามาเราจะได้เห็นความบกพร่องของคนนี้ได้ว่ามีความข้อบกพร่องอะไรบ้าง โดยที่เราไม่ได้ไปเปรียบเทียบคนเก่าเลยถูกป่ะเผื่อเขา
ค่ะ
มีข้อดีมาหมดล่ะ ดังนั้นเท่ากับวันเสียโอกาสกับความรักครั้งนี้ไปเลยนะถ้าเกิดวันทิ้งเขาไปจริงไหม
ค่ะ
ดังนั้นขอเปิดโอกาสแล้วกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็ ให้เวลาเดือนมกราแล้วกันค่อยมีใหม่ได้ปะ ช่วงนี้ก็ดูไปก่อนดูครั้งคนเก่าคนเก่าก็คือ
ได้ค่ะ
กลับมาคุยเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเดิมดูแลอะไรซึ่งกันและกันเหมือนเดิมแต่คนใหม่เราก็จะไปทางใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
ได้ได้ค่ะ
มกรานะอย่าช่วงเพิ่งรีบมีนะครับมันจะมีปัญหานิดนึงเนาะ คุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ